ชีวิตพอสครับ ตอนนี้เราพาน้องพอสมาเที่ยว หนองระเวียงนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่พันธ์พี่เกต พี่กิตพี่เฟกนะฮะมาตีแบดนะฮะน้องพอส ยืนดูอย่างเดียว กินหญ้า <laughs> นั่งดูนี่ก็หอประชุมนะฮะก็ สวยงามทีเดียวนะครับ ไว้รับปริญญาของ เทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับ ก็เดี๋ยว ก็ใกล้วันก็จะรับนะฮะตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่ นี่ก็ดูน้องพอสดูเป็นกรรมการใช่ไหมพอส เป็นกรรมการให้กับทาง อ่าพี่ๆเขานะเป็นเป็นเน็ต <laughs> ใช่ไหมพอสเป็นเน็ตให้กับพี่ๆเขา นี่กำลังปลูกต้นไม้อยู่
มันไม่มี
ทีมนี้ก็รู้สึกว่าจะเอาเปรียบนะฮะเพราะว่าผู้ชายสอง พันก็เป็นหน้าที่เก็บลูก แรงไม่ค่อยมี
โอ๊ย เฮ้ยมาบูลลี่หนู ทีมว่าจะไม่มีเลย
ไม่มีแรงน่านโอเคฮะ ตีไม่โดน นะ ตอนนี้พอสก็ไม่ได้สนใจแล้วครับ ตอนแรกก็คึก เคลียร์ดินแล้วตอนนี้ เดี๋ยวดูใกล้ๆ พอส ทำไร ทำไร ตอนนี้ก็ เล่นดินแล้วนะครับไม่ไม่สนใจ หันมา bye bye หน่อยพอส โอ้เป่าเป่าเป่า ก็ตามติด ไม่ได้ไปไหนฮะ ตอนนี้ก็ถ่ายเรื่อยๆนะฮะ มีเพื่อนๆมาเล่นอ้าวไปไหนแล้ว ลูกหาย ครับก็ ดึงดึงต้นไม้อีกแล้วฮะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ที่ อยากจะเล่นฟุตบอลนะครับเอามาก็ไม่ได้เล่น จอดทิ้งไว้อยู่นี่ พอดมาเตะบอลเร็วๆไม่ยอมเตะบอลนะฮะ นี่ก็ตะกร้อก็ทิ้งไว้อยู่ตรงนู้นฮะ
จบแล้วดิไม่จบเหรอ
เดินตามอย่างเดียว ที่ตรงนี้กว้างมาก นะดูรอบๆ มีประติมากรรมหลายอย่างนะครับอยู่แถวนี้นะฮะ อาพอดมาเร็ว ระวังล้มระวังล้มตอนนี้ก็ เล่นขึ้นเล่นลงอยู่ตรงนี้ มีเพื่อนมีพี่มาหยอกด้วยตอนนี้ อ่าพอด bye bye ก่อนเลย พอด bye bye จบคลิปแล้ว พอดจบคลิปเพียงเท่านี้ โอ้สนใจพี่ครับ ไม่ยอมหันมา bye bye เลยนะโอเคครับก็จบคลิปน้องพอด จบพอน้องพอดเพียงเท่านี้ โอ้สนใจแต่พี่ครับ พี่เขากลับบ้านแล้วเอา bye bye หน่อยพอดเราจบคลิปแล้ว bye bye หน่อย โอ้โหไม่ bye bye เลย โอเคครับ ครับเบื้องหลังนะครับน้องพันธุ์ก็ได้ทำการหอมแก้มพอสแล้ว โอ้โหน่ากลัวมาก อ่าพอส bye bye หน่อยเบื้องหลัง bye bye หน่อย จบคลิปแล้วเร็ว ตอนนี้ก็เย็นแล้วฮะ มืดตึ๊บเลย เดี๋ยวพาไปกินอ่ะ bye bye แทนน้องหน่อย โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ